สวัสดีครับ วันนี้ ยี่สิบ ธันวาคม หกสาม นะครับ เวลาประมาณ เจ็ดโมงเช้า วันนี้ผมพามาอยู่ที่บ้านโคกสมบัตินะครับ อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์นะครับ เพื่อนๆที่เข้ามาแล้วก็เดี๋ยวเรามาทดลองเรียนรู้ไปด้วยกันอีกเหมือนเดิมนะครับ บนพื้นที่ตรงนี้เราทำอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะพาดูนะครับ ก็เพื่อนๆที่เข้ามาก็ฝากกดติดตามในช่องคนสายป่า เพื่อเป็นการทดลองเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ คนที่กำลังคิดจะเริ่มปลูกป่า ก็ศึกษาได้ใน YouTube มีเยอะแยะเลยนะครับ หรือไปฝึกอบรมกับครูบาอาจารย์ที่พร้อมให้ความรู้ในบ้านเรามีเยอะแยะ ส่วนเพื่อนๆที่มีความรู้และเคยทำเกี่ยวกับเรื่องการปลูกป่ามาแล้วก็ถ้าได้เข้ามาดูก็ช่วยพูดคุยให้คำแนะนำเพื่อเป็นการทดลองเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ ผมเองก็เพิ่งเข้ามาศึกษาเรียนรู้เรื่องพวกนี้ได้ประมาณ ห้าหก เดือนที่ผ่านมา แต่ก็ได้เริ่มทดลองทำมาเลยนะครับ อย่างเช่นพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ประมาณสี่ไร่นะครับ เดิมทำนาก็ไม่ได้ผล พอไม่ได้ผลก็เลยไม่ได้ทำอะไรเลย ปล่อยทิ้งไว้ประมาณปีกว่าสองปี หลังจากนั้นก็เลย พอเริ่มศึกษาเรียนรู้เรื่องการปลูกต้นไม้การปลูกป่าบ้าง ก็เลยเริ่มเอาต้นไม้ประมาณ สามถึงสี่สิบ ชนิดนะครับ มาทดลองลงปลูกในพื้นที่ตรงนี้นะครับ พื้นที่ตรงนี้ประมาณสี่ไร่ผมปลูกต้นไม้ลงไปแล้วประมาณ ห้าพัน ต้นนะครับ ส่วนใหญ่เป็นไม้ป่า เป็นไม้โตช้าหลากหลายชนิดประมาณเกือบ สี่สิบ ชนิด เช่น พะยุง พะยอม ยางนา มะค่า ประดู่ สักทอง กฐินเทพา มะฮอกกานี ตะแบก ต้นจาน และอะไรอีกหลายๆอย่างนะครับ สมอพิเภก กระโดน มะค่าโมง มะค่าแต้อะไรต่างๆนานานะครับ ที่เป็นไม้ป่าที่ ความนิยมของ บ้านเราเริ่มมีมากขึ้น แล้วก็ พอกฎหมายเกี่ยวกับ การตัดไม้ ยกเลิกแล้วว่าการปลูกป่าสามารถที่จะ ใครมีต้นไม้ประเภทเหล่านี้อยู่สามารถตัดได้ ในพื้นที่ตัวเองโดยไม่ต้องขออนุญาตนะครับ ก็เลยทำให้คนหันมา ปลูกป่า กันมากขึ้นนะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่เข้ามาสนใจเรื่องนี้ นี่ครับ ตอนเริ่มปลูกใหม่ๆนะครับผมให้ดู นี่ครับอย่างต้นอย่างต้นที่เราเห็นนี้ ผมว่าน่าจะเป็นต้นประดู่ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับน่าจะเป็นต้นประดู่ ผมสังเกตว่า ได้หลายพื้นได้หลายพื้นที่ที่มีต้นประดู่ รู้สึกจะเจริญเติบโตได้ดี การปลูกตรงนี้เป็นการปลูกระยะเม็ดคูณเม็ดนะครับ ปลูกโดย ไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ได้ใส่ปุ๋ย ไม่ได้ถากหญ้าไม่ได้ ไถดินพรวนดิน ก็แค่ใช้ เสียมขุดแล้วก็ เอาต้นไม้ที่เราซื้อมา เอาถุงออกแล้วก็ฝังลงไปเลย ตอนที่เริ่มปลูกต้นไม้ที่ซื้อมา ความสูงของต้นไม้ก็น่าจะอยู่ประมาณนี้ครับ ผมว่าน่าจะประมาณสักยี่สิบเซน อยู่ราวๆนี่แหละครับ สิบกว่ายี่สิบเซนนะครับแต่พอมาถึงทุกวันนี้ เดี๋ยวผมจะลองวัดให้ดูนะครับว่า ต้นนี้ สูงไปแล้วประมาณเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ ประมาณ ห้าหกสิบ เซนนะครับ ส่วนต้นอื่นๆ ก็มีนะครับอย่างต้นนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็น อะไร ยางนาหรือเปล่า เนี่ยประมาณสี่สิบเซนนะครับต้นนี้ ก็ กำลังจะบอกว่า ต้นไม้ที่โตขึ้น อย่างน้อยที่สุดผ่านไปได้ประมาณเกือบหกเดือนโดยที่เราไม่ได้จัดการอะไร ปล่อยเขาเติบโตเองโดยธรรมชาติใช้ น้ำที่ได้ก็เป็นน้ำฝนจากธรรมชาติ ตามฤดูกาล เขาก็เจริญเติบโตมากกว่าตอนที่ลงปลูกครั้งแรก เป็นเท่าตัวเลยนะครับ บางต้นก็ สูงมากกว่าเท่าตัวก็มีนะครับ น่าจะเกี่ยวกับ สายพันธุ์ต้นไม้แล้วก็ ระยะเวลา หรืออะไรต่างๆหลายอย่างประกอบกันนะครับ แต่ที่ผมสังเกตได้ต้นที่ โตเร็วมากๆแล้วก็ เกิดเกิดขึ้นทั่วไปแล้วค่อนข้างจะมั่นใจว่าเขาน่าจะเจริญเติบโตสูงใหญ่ได้แน่นอนในอนาคตก็นี่ครับ เดี๋ยวผมวัดให้ดูนะครับ ต้นอาคาเซียครับ หรือบ้านเราก็เรียกว่ากฐินเทพาเห็นไหมครับ ต้นนี้มีความสูงประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเซน แต่ ขนาดที่ เล็กๆกว่านั้นก็มีนะครับที่เป็นกฐินเทพาเหมือนกัน นี่อย่างต้นนี้ก็ ประมาณ เท่าไหร่ล่ะ ห้าสิบเซน คือโดยเฉลี่ยแล้วกฐินเทพา ทั้งแปลงที่ผมมองมองเห็นก็ น่าจะอยู่ประมาณสัก เจ็ดแปดสิบ เซนนะครับความสูงโดยเฉลี่ยของทั้งหมด แต่ต้นต้น โซนแถวนี้ที่เห็นเติบโต ได้มากกว่า ต้นอื่นๆผมผมคิดเองนะครับว่า น่าจะเกี่ยวกับความชุ่มชื้นของดินที่เขามีมากกว่าเพราะว่า ถ้าจะสังเกตจากหญ้านะครับ เห็นไหมครับแถวนี้หญ้าจะเขียว ยังเขียวอยู่ณเวลานี้ เห็นไหมครับ หญ้ายังเขียวอยู่ แล้วก็ อาจจะเป็นเพราะมี ร่มไม้ตรงนี้ช่วย ในบางส่วนในตอนที่เขายังเล็กๆอยู่ด้วยหรือเปล่า เหมือนเขาจะเจริญเติบโตได้ดีกว่า โซนอื่นๆนะครับ นี่ครับ และที่สำคัญนะครับ ที่เวลาเราปลูกลงไปเนี่ย สังเกตเห็นไหมครับ ร่อง หญ้าจะเป็นร่องร่องเหมือนมีทางเดิน สังเกตไหมครับ ตรงนี้เท่าที่ผมรู้และผมได้มาเห็นกับตัวเองก็คือว่า มีวัวควายนะครับ เดินลงมา หาและเล็มกินหญ้าในนี้นะครับ แต่สังเกตไหมครับ เหมือนเขารู้หรือเปล่าว่าตรงนี้มีต้นไม้ เขาก็จะเดินเป็นร่อง เห็นไหมครับ ลองสังเกตดูนะครับ เป็นร่องเป็นร่องทางเดินของเขา ไม่โดนต้นไม้เลยนะครับนี่ผมปลูกต้นไม้ระยะเมตรคูณเมตรเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ที่มือผมชี้อยู่นะครับ เออก็เป็นเรื่องแปลกดีเหมือนกัน ทีแรกผมก็เป็นห่วงว่า วัวควายที่ลงมา จะมาเหยียบโดนต้นไม้เราเสียหายหรือเปล่า ก็ลอง ก็ลองอีกนะครับ <laughs> คนชอบลอง ก็ปล่อยให้เขา หากินไป ว่า มันจะเกิดผลอะไรมาบ้าง เออก็ดีเหมือนกันนะก็ได้เห็น ก็เลย ไม่ต้องคิดห่วงกังวลอะไรมาก เหมือนเขาจะรู้เองโดยธรรมชาติผมเข้าใจอย่างนั้นนะครับ เราคิดในแง่ บวกไว้ก่อน <laughs> ใหม่ๆก็ ก็ ก็คิดในแง่ กลัวจะเสียหายแหละครับเพราะเรา ปลูกลงมาแล้วเราก็อยากจะรักษาไว้ ก็อยากจะให้มันเกิดผลงอกงามขึ้น เหมือนที่ตั้งใจไว้ เผื่อไว้เป็นเงินออม ในอนาคตนะครับเพราะไม้พวกนี้ กว่าจะเจริญเติบโตให้เราได้ใช้ประโยชน์ก็ต้องใช้เวลานาน นี่ครับ มาด้านนี้ ไม่ค่อย ไม่ค่อยมีหญ้านะครับ สังเกตว่าที่ไม่ค่อยมีหญ้า ต้นไม้กับ เหมือนเจริญเติบโตช้ากว่า โซนที่มีหญ้าเยอะๆผมสังเกตเห็นแบบนั้นนะครับ นี่อาจจะเป็นเพราะว่าหญ้า มีประโยชน์กับ ต้นไม้ ป่าของเราในการ ช่วย อุ้มน้ำช่วยบังแดดเขาไปในตัวด้วย หรือเปล่า ครับนี่แหละคือสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ แล้วก็ลองทดลองแล้วก็ลองทำไปเลย จึงจะรู้ว่า จริงๆแล้ว เราควรจะ ต้องดูแลรักษามากน้อยแค่ไหน นี่ครับ อันนี้น่าจะเป็นต้นสักซึ่ง เหมือนเจริญเติบโตมากที่สุดในแปลงนี้เท่าที่ผมสังเกตได้ เสียหายตายไปก็มีนะครับไม่ใช่ว่าเจริญเติบโตทั้งหมด เพียงแต่ว่า เราก็ลองดูต่อไปว่า วันข้างหน้าเขาจะ สู้กับภาวะแล้งที่จะกำลังจะเกิดขึ้นมาในอีกไม่กี่เดือนกี่วันข้างหน้านี้ ซึ่ง กว่าจะผ่านไปถึงหน้าฝนได้ก็ อีก สี่ห้า เดือน ก็จะรอดูต่อไปว่า ธรรมชาติเขาจะ เจริญเติบโตขึ้นไปได้ยังไงนะครับ ถ้าเขาสามารถเติบโตขึ้นไปได้ ผ่านไปถึงหน้าฝนได้มีมีน้ำฝนลงมาหล่อเลี้ยงอีก ก็จะทำให้เขาเจริญเติบโตไปโดยที่เราก็ ไม่ต้องจัดการอะไรกับเขามาก ถึงจะโตช้าก็ไม่ห่วง เพราะเราก็ เป็นแปลงทดลองเรียนรู้ อย่างน้อยที่สุดก็ต้องมีแหละครับต้นที่ เจริญงอกงามได้ดี โดยเฉพาะ ที่ผมมั่นใจว่าเขารอดแน่นอนก็คือ อาคาเซียหรือกฐินเทพาครับ เพราะ ในพื้นที่ที่ปลูกไว้ ส่วนใหญ่เห็นกฐินเทพาหรืออาคาเซียนี่แหละครับ ที่โผล่ขึ้นมาสูงกว่าเขาเกือบทั้งหมดเลย ครับ ก็ เดี๋ยว อีกช่วงระยะหนึ่งผมก็จะมา ถ่ายให้ดูอีกนะครับว่า ความคืบหน้า ในการทดลองเรียนรู้แปลงนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ เราก็เรียนรู้ไปด้วยกัน มี ข้อแนะนำหรือ พูดคุยกันเข้ามานะครับติชมอะไรก็พูดคุยกันเข้ามานะครับ ก็จะได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกัน ขอบคุณนะครับ